เผยภาพถ่ายที่พิสูจน์ว่ากระโปรงของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปนั้นสั้นลงเรื่อยๆ กระโปรงสั้นลงเรื่อยๆ ในขณะที่อุตสาหกรรมเคป๊อปยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ดูเหมือนชุดบนเวทีของเหล่าสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปก็เริ่มจะหดสั้นลงๆเช่นกัน ปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นที่จับจ้องจากเหล่าแฟนๆ ที่แม้จะชื่นชอบผลงานของพวกเธอ แต่ก็ไม่สบายใจ และเป็นห่วงว่าสาวๆจะอึดอัด เทรนด์ชุดเซ็กซี่เหล่านี้เริ่มเป็นกระแสขึ้นครั้งแรกเมื่อมีภาพถ่ายของกลุ่มไอดอลที่ตอนนี้ยุบวงไปแล้วอย่างวงดีไลท์ถูกโพสต์แชร์ในโลกออนไลน์ เป็นภาพที่สาวๆฝึกซ้อมในสตูดิโอ แต่ที่มันดึงดูดผู้ชมได้เป็นจำนวนมาก กลับเป็นชุดกระโปรงสั้นแทนที่จะเป็นท่าเต้นที่ยอดเยี่ยม หรือความทุ่มเทของพวกเธอ โดยชาวเน็ตในขณะนั้นต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลาย บางคนก็เหน็บว่ากระโปรงของพวกเธอสั้นมาก จนคล้ายเสื้อยืดมากกว่าชุดเดรส อย่างไรก็ตามมันก็กลายเป็นกระแส และมีคนชื่นชอบมากเช่นกัน และตั้งแต่นั้นมาเทรนด์กระโปรงสั้นก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหมู่ไอดอลสาวๆแห่งเคป๊อป มีภาพและคลิปของสาวๆหลายๆคน ในกระโปรงสั้นถูกแชร์มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเจนนี่แบ็คพิงค์ Oh My Girl You Are AOA โซฮยอน และแม้แต่สาวทีทวิตที่มีภาพลักษณ์สดใสน่ารักเองก็ถูกจับจ้องเรื่องกระโปรงสั้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้จะมีคำชมว่าชุดที่ใส่เซ็กซี่ แต่ก็มีแฟนๆ ไม่น้อยที่ออกมาวิจารณ์สไตลิสต์ที่จัดชุดลักษณะนี้ให้สาวๆไอดอลใส่ เพราะคิดว่าพวกเธอน่าจะอึดอัดใจ เช่นสไตลิสต์ของ Red Velvet ในอดีตที่ได้รับคอมเมนต์แง่ลบอย่างมาก เพราะแฟนๆ คิดว่าไอดอลของพวกเขาดูไม่สบายใจที่จะใส่ชุดเหล่านี้